สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูปัญหาของบอนสีนะคะ ซึ่งปลายฝนต้นหนาวนะคะ ก็จะพบเจอปัญหานี้เยอะกันนะคะ หรือไม่ก็ช่วงที่ว่าฝนตกมากๆนะคะ ก็พบเจอกันนะคะ เพราะว่าของเรานี่ก็โดนหลายต้นเลยนะคะ ซึ่งบอนสีที่เราพบเจอนะคะ ปัญหาของบอนสีคือพบไรแดงค่ะเพื่อนๆ จะโดนเยอะมากนะคะ ถ้าเราเลี้ยงแบบเพลินๆ ถ้าเราไม่มาดูนะคะ หรือช่วงกลางคืนเนี่ยเราจะมาดูบ่อยนะคะ จะเจอลายแดงอ่ะช่วง เรียกโคนของต้นเขานะคะ แล้วก็ตามกิ่งตามก้านใบนะคะ ของบอนสี หรือว่าช่วงปลายฝนต้นหนาวตอนนี้นะคะ ตอนนี้เจอเยอะมากนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูนะคะ ว่าลายแดงอ่ะมันเกาะแบบไหนแล้ววิธีที่เรารักษานะคะ ใช้แบบไหนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยแล้วก็ต้นนี้นะคะ คืออีกหนึ่งต้นนะคะ ที่เราพบเจอส่วนมากที่เราเจอนะคะ เรารักษาไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆได้ดูก่อนนะคะ นี่นะคะคือลักษณะของลายแดง นี่นะคะมันจะเป็นตัว แมลงเล็กๆเกาะอยู่ที่ตามโคนแบบนี้นะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่นะคะคือลายแดงมันจะกินยันกิ่งบนเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราเพิ่งเห็นนะคะ อันนี้จะเป็น สมิงพระรามนะคะ สมิงพระรามมันยังไม่กัดสีนะคะตอนนี้ อันนี้จะเป็นไม้จอมที่เราตัดเอาไว้นะคะ สมิงพระรามนะคะ ต้นอ่อนต้นนี้นี่เต็มโคนเต็มต้นเลยนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ อันนี้คือปัญหาของบอนสีที่พบเจอกันบ่อยมากเลยนะคะ แต่วันนี้นะคะเราจะมาบอกวิธีนะคะ เอาแบบว่าหาได้ง่าย ๆนะคะ ในงบ50 บาทนะคะ ก็นี่เลยค่ะ อันนี้มันจะเป็นแป้งนะคะเพื่อนๆ แป้งที่เขาใช้กับสุนัขกันนะคะ ที่เขาเรียกอะไรอะ แป้งที่โรยหมัดนะคะ นี่นะคะ เราใช้เพียงขวดนี้นะคะ ไม่เป็นอันตรายต่อบอนสีของเรานะคะเพื่อนๆนี่นะคะ ยี่ห้อนี้หรือจะเป็นฝาสีมันมีกี่ตัวไม่แน่ใจแต่ว่าที่บ้านอะเคยใช้ตัวนี้กับสุนัขบ้านนะคะ เป็นหมาพันธุ์ไทย อันนี้เรามาใช้กับบอนสีของเรานะคะ นี่นะคะ คือใช้แบบฉุกเฉินลองใช้ดูนะคะเพื่อนๆลองใช้แค่กระปุกเนี้ยประมาณวัน2วันนะคะ ไรแดงหายหมดเลยนะคะเพชรพันล้านต้นนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ
เจ้าเพื่อน
โดนไรกินเหมือนกันนะคะเพื่อนๆตอนแรกนะคะ เลี้ยงแบบว่าอลังมากพุ่มอย่างใหญ่พุ่มอย่างสวยเลยนะคะ ตอนนี้เริ่มทิ้งใบนะคะ เราก็เลยแบบ มาส่องดูตอนกลางคืนเนาะปรากฏว่าเจอไรแดงนะคะเพื่อนๆกินตามกกตามยอดตามกิ่งอย่างนี้นะคะ อันนี้เราใช้ไปแล้วนะคะ อันนี้ใช้ดีจริงนะคะ เราถึงมาบอกต่อนะคะ ใช้ได้ไม่เป็นอันตรายต่อบอนสีของเรา นี่คือ กระปุกนี้เลยนะคะ เพื่อนๆโรยโคนนะคะโรยตามกิ่งตามก้านนะคะ หรือไม่นะคะ ก็รดน้ำให้พอชุ่มไปก่อนนะคะ แล้วก็โรยแป้งนะคะ อาบแป้งมันจะได้เกาะตามกิ่งตามก้านอย่างเงี้ยนะคะ จะเกาะโดนตัวไรเลยนะคะเพื่อนๆ ประมาณ2วันค่ะ ร่วงหมดเลย แต่ตามดินนี้เราก็โรยไปด้วยนะคะเพื่อนๆ หายเกลี้ยงเลยค่ะ ดูสิ ตอนแรกกิ่งแบบพุ่มอย่างแน่นๆหนาๆนี่เกิดการทิ้งใบนะคะ นี่มันโดนไรแดงเยอะด้วยนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราโรยไปแล้วนะคะ อันนี้ โรยไปรอบเดียวหายเกลี้ยงจริงๆค่ะ เดี๋ยวเจ้าต้นนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้เราก็โรยแป้งไปได้เลยนะคะ ประมาณวันเดียวหายแน่นอนค่ะ วันถึง2วันนะคะ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะคะว่า หายแน่นอนนะคะ นี่เปิดฝาแล้วก็โรยได้เลยนะคะ โรยให้ โดนต้นโดนตัวมันไปเลยนะคะ ตามโคนนี้เราก็โรยได้นะคะ นี่ อย่างนี้ได้เลยนะคะ นี่นะคะ ประมาณวัน2วันนะคะ เพื่อนๆรับรองว่าหายชัวร์ค่ะ นี่นะคะ สมิงพระรามเรานะคะ เพื่อนๆก็ลองเอาสูตรนี้ลองไปใช้กันได้นะคะ ไม่เป็นอันตรายต่อบอนสีนะคะ ล้างมือให้สะอาดกันด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็เอาประโยชน์เล็กๆน้อยๆนะคะ เอาสิ่งที่เราหาได้ง่าย ๆนะคะ ตามร้านขายอุปกรณ์ของสัตว์นะคะ ไปหาดูกันได้นะคะเพื่อนๆงบแค่50 บาทเพื่อนๆลองกันดูได้ค่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็เอาประโยชน์เล็กๆน้อยๆนะคะ มาฝากเพื่อนๆกันเพียงเท่านี้นะคะ ค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ